มา มาครับ อันนี้เป็นส่วนที่สามนะครับ อี พี ที่สาม คือการนำความรู้ของตรีโกณไปใช้นะครับ อยู่ที่หน้าสิบนะครับ ตอนนี้นักเรียนเรียนไปแล้วสองส่วนเนาะ อี พี แรกนะครับ ส่วนแรกเนี่ย มันคือให้เรารู้จัก sin cos tan แล้วก็ cosec sec cot ทำอะไรเราเราแป๊บนึงนะครับ cosec sec แล้วก็ cot นะครับ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด แล้ว cosec sec cot ก็คือส่วนกลับนะนะ ส่วนที่สองครับ ส่วนที่สองคือค่าตรีโกณในหกตัวเนี้ยของมุม สามสิบ สี่สิบห้า และ หกสิบ องศานะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้สองส่วนแรก อย่าข้ามมาเรียนส่วนที่สามนะ กลับไปเรียนสองส่วนแรกก่อน ใช้เวลาไม่นาน ครูสรุปให้แล้วนะครับ ทีนี้ส่วนที่สามครับ ก็คือการนำความรู้ไอ้สองส่วนแรกเนี่ยไปใช้ประโยชน์ ซึ่งเราจะไปใช้แก้ปัญหาเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยม เช่นถ้ามีรูปสามเหลี่ยมมาให้แล้วด้านมีมาไม่ครบครับ เราจะสามารถใช้ไอ้พวกอัตราส่วนตรีโกณนี่แหละ หาด้านที่มันขาดหายไป ดูข้อแรกครับ ข้อแรกเขา เขาให้ x กับให้ สิบห้า แล้วก็ให้มุม สามสิบ อ้อ ลืมบอกครับ เรื่องนี้มันต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก พอดีตรงนี้มันต้องมีสัญลักษณ์ฉากด้วยนะครับ นักเรียนเขียนเพิ่มนะ เนี่ยเนี่ยพวกนี้สัญลักษณ์มุมฉากนะครับ มากลับมาดูข้อแรกครับ สามสิบ องศาครับ งั้นเดี๋ยวเราจะใช้ตรีโกณค่าอัตราส่วนตรีโกณที่เกี่ยวกับมุม สามสิบ องศา แต่ทีนี้จะใช้อะไรต้องดูว่าโจทย์ให้อะไรมานะครับ ให้ x ครับ x เป็นอะไรเนี่ย ข้ามหรือฉากหรือชิดเนี่ย โอ้ ตรงข้ามมุม สามสิบ นะครับ x เราถือว่าเป็นข้าม ขอเขียนขอไข่นะ สิบห้า ครับ ติด สามสิบ อย่างนี้เรียกว่าชิดครับ เพราะฉากมันคือตรงข้ามมุมฉากตรงนี้ เพราะนั้นครับ ข้อนี้เนี่ยเกี่ยวกับข้ามแล้วก็ชิด นึกเลยครับ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด อ๋อ ถ้าข้ามชิด คือตัวสุดท้ายคือแทนครับ งั้นข้อนี้ต้องใช้แทน สามสิบ องศา ข้ามส่วนชิดใช่ไหมครับ ข้ามก็ x ชิดก็ สิบห้า แล้วแทน สามสิบ องศา อี พี ที่สอง เรียนมาแล้วนี่ จะใช้ตารางใช้นิ้วแล้วแต่หนูนะครับ แทน สามสิบ องศาก็จะมีค่า หนึ่ง ส่วนรูทสาม ปึ๊บ เพราะฉะนั้นก็ หนึ่ง ส่วนรูทสาม เท่ากับ x ส่วน สิบห้า อยากได้ x ครับ ก็ย้าย สิบห้า ขึ้นไปคูณ ตึ๊ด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 มา x ก็เท่ากับ สิบห้า ขึ้นไปคูณครับ สิบห้า คูณหนึ่ง ได้ สิบห้า ก็ สิบห้า ส่วนรูทสาม จบ ถูกด้วยแต่ไม่เจอช้อยหรอก เพราะข้อตกลงครับ การตอบเศษส่วนตัวรูทห้ามเป็นตัวส่วนนะ จำนวนรูทห้ามเป็นตัวส่วน เพราะนั้นอยากให้รูทสามด้านล่างหาย นักเรียนต้องคูณรูทสามทั้งบนทั้งล่างนะครับ มันก็จะได้ สิบห้า รูทสาม ส่วนข้างล่างครับ ก็จะได้สามนะ อ้าว งั้นตัดเป็นเศษส่วนต่ำได้นี่หว่า ฟึบ ฟึบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบห้ารูทสามนะครับ ห้ารูทสาม เพราะฉะนั้นขั้นตอนไม่ยากนะครับ ดูว่าสิ่งที่โจทย์ให้ให้อะไรมาแล้วเราก็เลือกใช้อัตราส่วนตรีโกณให้ถูกจะไซน์หรือคอสหรือแทนก็เลือกให้มันถูกกับที่โจทย์ให้มาดูข้อไอ้ข้อสองแล้วกันครับมา หกสิบมาอย่างนี้ใช้มุมหกสิบแน่ทีนี้ครับมาดูว่าโจทย์ให้อะไรมา x กับหกรูทสาม x คืออะไรเนี่ยตรงข้ามมุมฉากอย่างนี้นะนี่เนี่ยตรงข้ามมุมฉากแบบเนี้ยยังไงก็ต้องเป็นฉาก ส่วนหกรูทสามครับเหลือชิดกับข้าม มันไม่ได้อยู่ติดหกสิบอย่างเงี้ยมันอยู่ตรงข้ามหกสิบเงี้ยมันเป็นข้ามแน่เพราะฉะนั้นครับข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดอันนี้ข้ามฉากเหรอก็ต้องเป็นไซน์สิครับก็เป็นไซน์หกสิบองศา นะครับเท่ากับข้ามส่วนฉากครับก็หกรูทสาม ส่วน x แล้วไซน์หกสิบองศาเท่าไหร่ครับ ไม่ได้ไปดู อี พี สองนะไซน์หกสิบองศาเท่ากับรูทสามส่วนสองนะครับก็เท่ากับหกรูทสามส่วน x นะครับหกรูทสามส่วน x อยากได้ค่า x ครับก็ x มันอยู่ด้านล่างอยู่นักเรียนต้องย้ายข้ามฝั่งเพราะนั้นย้าย x ขึ้นบนซ้ายครับส่วนที่เหลือลงมาสลับ นะครับเพราะนั้นก็จะได้ x อยู่บนซ้ายนะครับ หกรูทสามแล้วก็คูณกับ เอ่อสองย้ายขึ้นมาคูณรูทสามลงไปหารครับเพราะฉะนั้นจะตัดได้ครับปึ๊บปึ๊บ ก็เหลือหก สอง สิบสองครับ มุกเสี่ยวอันที่หนึ่งครับรักเรียนก็ดีแต่รักพี่บ้างก็ได้ นะครับพอดีมีการเล่นเกม หาจะหาช่วงมุกเสี่ยวนะครับสำหรับคนที่เรียนกับครูต้อง ต้องจดไปนะครับ มาข้อสอง x เท่ากับสิบสองนะครับ เอ่อไปข้อไปข้อสามเอ้ยสวัสดีเอาข้อห้าแล้วกันในข้อห้า นะครับข้อห้า หลักการคล้ายๆเดิมครับโอเคให้มุมหกสิบมาเดี๋ยวใช้ตรีโกณของหกสิบแต่เราจะเลือกไซน์หรือคอสหรือแทน นะครับก็ต้องดูว่าโจทย์ให้อะไรมา อย่างเมื่อกี้ข้อสองเราเลือกเราเลือกไซน์นะข้อสองนี่เราเลือกไซน์ครับดูข้อห้าดีกว่าครับ ข้อห้าให้ x มาอยู่ตรงนี้ครับให้หนึ่งร้อยมาอยู่ตรงนี้ รีบมองเลยครับว่ามันคืออะไรเนี่ย ตรงข้ามมุมฉากคือฝั่งนี้แสดงว่าฉากนี้ไม่เกี่ยวนะครับ โอ้ยร้อยเนี่ยชิดหกสิบเลยเนี่ยงั้นร้อยต้องเป็นชิดแน่ๆงั้น x ต้องเป็นข้ามครับ ข้ามชิดอีกแล้วครับถ้าข้ามชิดก็ต้องเป็นอะไรแทนนะข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดข้ามชิดนี่ต้องเป็นแทนครับ แทนของมุมหกสิบ เท่ากับข้ามส่วนชิดครับก็ x ส่วนร้อย นะครับซึ่งแทนหกสิบเท่าไหร่ครับแทนหกสิบเท่ากับรูทสาม ก็เท่ากับ x ส่วนร้อยอยากได้ x ครับโอ้ x อยู่ข้างบนดีอยู่แล้วนะครับงั้นย้ายร้อยขึ้นมาคูณจบเลย เพราะฉะนั้นครับ x เท่ากับหนึ่งร้อยรูทสาม แค่นี้เองครับแค่นี้เอง นะครับ ข้อสามอีกสักข้อหนึ่งครับก่อนไปเรื่องโจทย์ปัญหานะครับอุ๊ยแล้วข้อสามเนี่ยอันนี้คือสามเหลี่ยมมุมฉากที่ ที่น่าสนใจนะเพราะมันมีมุมมุมหนึ่งมุมมุมหนึ่งนะครับมุมมุมหนึ่งเป็นสี่สิบห้าองศาแล้วสามเหลี่ยมที่มีมุมมุมหนึ่งเป็นสี่สิบห้าองศาเนี่ย อีกมุมมันจะเป็นสี่สิบห้าองศาด้วยครับ อ้าวสามเหลี่ยมที่มันเท่ากันสองมุมแบบนี้ครับมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะฉะนั้นนี่ ตรงจั่วมันต้องเท่ากันครับ x เนี่ยแทบไม่ต้องคิดเลยนะอันนี้เหมือนเป็นวิธีลัดนิดๆครับ x ยังไงมันก็ต้องเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสามเลย เพราะสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนาะมีด้านยาวเท่ากันสองด้านแล้วก็เป็นสองด้านนี้ด้วย นะครับ อาจารย์แล้วถ้าใช้ตรีโกณล่ะตรีโกณก็ได้ค่าเท่ากันไม่เลือกไม่เชื่อไปลองนะครับมุกเสี่ยวที่สองนะครับโรงพยาบาลยังมีหมอเมื่อไหร่หนอฉันจะมีเธอ ต่อครับ หน้านี้โอเคนะหน้านี้พาทำพอหอมปากหอมคอครับที่เหลือไปลองดูนะครับไปหน้าต่อไปครับ หน้าต่อไปคือถ้าถ้าเขาไม่ให้รูปสามเหลี่ยมมานักเรียนก็ต้องสามารถสเก็ตรูปสามเหลี่ยมให้ได้เองครับอย่างเช่นข้อแรก นะครับอย่างเช่นข้อแรกเขาบอกว่าดวงอาทิตย์ทำมุมสามสิบองศากับแนวราบ พูดเร็วหน่อยนะเพราะหนูย้อนฟังได้นะครับแล้วก็ตึกหลังหนึ่งสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วไอ้เงาของตึกนี้มันจะเท่าไหร่ วาดตึกก่อนแล้วกันครับนี่ตึกครับฟืบตึก อืม แล้วตึกเนี่ยมันมีเงาที่มันมีเงาเพราะมันเกิดจากแสงอาทิตย์นะ อันนี้คือพระอาทิตย์นะครับแล้วพระอาทิตย์เนี่ย มันจริงๆมันสาดแสงทั่วทิศทางแหละแต่ถ้ากับตึกหลังเนี้ยครับปึ๊บนี่นี่เขาบอกว่าทำมุมกับแนวราบแนวราบคือพื้นนะครับ แนวราบคือพื้นแสดงว่ามันทำมุมกับพื้นครับ สามสิบองศา แล้วพอมันมันฉายแสงมาใช่ไหมครับฉายแสงมากระทบตึก ตึกก็จะเกิดเงานี่เงาต้องอยู่ที่พื้นเหมือนกันนะ นี่คือเงาครับซึ่งเงาอยากหาขอเป็น x ส่วนตึกสูงครับเนี่ยตึกมันตั้งตรงอยู่เนี่ยสูงหนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้ยถ้าวาดรูปได้เนี่ยมันก็จะเหมือนไอ้หน้าที่แล้วแหละครับ มันจะเหมือนหน้าที่แล้ว นะครับ มุกเสี่ยวอันต่อมาครับ แสงแดดแค่แยงตาแต่สายตาอะแยงใจ ไปต่อครับ เออข้อนี้ใช้อะไรเนี่ย สามสิบดูมุมสามสิบครับหนึ่งร้อยห้าสิบนี่เป็นอะไรหนึ่งร้อยห้าสิบนี่เป็นข้ามนะแอบเขียนไว้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ที่ไม่รู้ หนึ่งร้อยห้าสิบเป็นข้ามส่วน x ล่ะครับอยู่ชิดสามสิบอย่างนี้ก็ต้องเป็นชิดอยู่แล้ว เพราะนั้นข้อนี้คือข้ามกับชิดข้ามส่วนชิดดีกว่าครับข้ามส่วนชิดคือแทนนะ เราจึงเลือกใช้แทนครับ แทนสามสิบ เท่ากับครับข้ามคือหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิดคือ x แทนสามสิบเท่ากับหนึ่งส่วนรูทสาม ก็หนึ่งส่วนรูทสามเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบส่วน x ครับ x อยู่ข้างล่างนี้เคยสอนไปแล้วนะครับให้ย้าย x ขึ้นอีกฝั่งเลยงั้นย้ายสลับกับรูทสามแล้วกัน ก็จะได้ครับ x เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบรูทสามจบ นะ แต่ว่าเป็นโจทย์ปัญหาควรจะตอบหน่อยนะเพราะฉะนั้น เงา ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบรูทสาม เมตร นะครับ ข้ออื่นบ้างครับ ไปข้อสามนะครับข้อสาม เอ่อ มุกเสี่ยวต่อไปครับ ถึงพี่เป็นคนอันตรายแต่ก็ไม่วายที่จะรักเธอ ข้อสามนะครับ <laughs> อ่ะจดไปนะคนที่โดนจดมุกเสี่ยวจดไปนะครับ ครูบังคับเป็นการจะบังคับให้ดูนี่แหละให้จะได้เข้ามาเรียน มะตูมครับมะตูมขึ้นไปยอดตึก ที่สูงยี่สิบรูทสามเมตรยอดตึกตึกนี้สูงยี่สิบรูทสามนะครับอุ๊ยมองเห็นรถคันหนึ่งเป็นมุมก้มมุมก้มคืออะไรอ่ะ ถ้าไม่รู้จักครับขึ้นไปดูด้านบนครับฟึบนี่ เอ่อมุมก้มมุมเงยนะครับคือมุมที่ทำกับระดับสายตาระดับสายตาคือเรามองตรงๆ หรือมองขนานกับพื้นเนี่ยคือแนวขนานกับพื้นครับคือหรือการมองตรงๆครับถ้าก้มหน้า เรียกว่ามุมก้ม เงยหน้าเรียกว่ามุมเงย ต้องทำกับระดับสายตานะนะครับต้องทำกับระดับสายตามุมก้มมุมเงย ข้อสามเนี่ย ปีที่แล้วก็มีคนผิดเยอะนะครับคนทำผิดเยอะมาดูกันว่าผิดยังไงครับ ไม่เห็นจะยากเลยอาจารย์ตึกสูงยี่สิบรูทสามนี่หนูก็ว่าตึกสูงยี่สิบรูทสามนี่คือตึกนะครับ ยี่สิบรูทสามแล้วมะตูมอยู่ข้างบนนี่มะตูมคือจุดแดงๆครับเขาไม่ได้บอกความสูงมะตูมขอให้มะตูมตัวเล็กมากๆเป็นจุดแล้วกัน แล้วมะตูมมองจากยอดตึกลงมาครับงั้นมองลงมาครับฟืบนี่ เจอรถหนึ่งคันครับฟึบอืม แล้วเขาบอกว่า มองเป็นมุมก้มสามสิบองศาอ๋อนี่เหรอสามสิบองศา เรียบร้อยเลยครับใครเขียนสามสิบองศาตรงนี้นี่เรียบร้อยเลยนะครับเพราะอันนี้มันมุมที่ทำกับตึกคำว่ามุมก้มมุมเงยมันต้องทำกับอะไรนะ ระดับสายตาหรือแนวสายตาที่มองตรงๆนี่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 คือแนวสายตาที่มองตรงครับงั้นมุมก้มต้องตรงนี้ครับฟืบนี่ก้มหน้าลงมา สามสิบองศา มาแล้วโจทย์ถามอะไรเนี่ย รถอยู่ห่างจากเท่าไหร่อ๋อนี่รถนี่ตึกครับ x อ้าวอาจารย์แล้วไอ้มุมไอ้มุมสามสิบองศามันอยู่นอกสามเหลี่ยมอ่ะหนูจะใช้คิดยังไงเนี่ยเฮ้ยนึกถึงตอนมสองครับ นี่มีเส้นคู่ขนานกัน แล้วมีเส้นมาตัดครับมันจะเกิดมุมแย้ง สามสิบมุมสามสิบองศาครับมันแย้งลงมาข้างล่างได้นี่ไง ฟืบตรงนี้ก็สามสิบองศาด้วยครับได้แล้วงั้นอยู่ในสามเหลี่ยมแล้วงั้นเราก็จะคิดสามเหลี่ยมรูปนี้แล้วนะ ฟึบ อืม ตึกนี้ต้องเป็นมุมฉากนะครับตั้งกับพื้นต้องเป็นมุมฉากครับเพราะฉะนั้นใช้อะไรเนี่ยไซน์คอสหรือแทนครับก็มองสิ่งที่โจทย์ให้ครับยี่สิบรูทสามนี่ข้าม x นี่ชิดนะครับงั้นข้ามชิดก็ต้องเป็นแทน งั้นข้อนี้ใช้แทนครับแทน สามสิบองศาข้ามคือยี่สิบรูทสาม ชิดคือ x ครับแล้วแทนสามสิบองศารู้ค่านี่ว่าหนึ่งส่วนรูทสาม เท่ากับยี่สิบรูทสามส่วน x โอ้โห x อยู่ด้านล่างครับย้ายสลับกับรูทสามนี่เลยแล้วกันครับ ฟืบ x ขึ้นบนซ้ายส่วนด้านขวาก็จะมียี่สิบรูทสามแล้วก็คูณรูทสามครับ ซึ่งไอ้สองตัวนี้มันคูณกันได้สามนะ งั้นเมื่อมาคูณกับยี่สิบข้างหน้าครับก็จะได้หกสิบ แล้วก็ไปสรุปคำตอบนะครับฟึบไปสรุปคำตอบเองนะขอไปต่อนะครับด้วยเวลาจำกัด ดึกแล้วนะครับ ปึ๊บหน้านี้หน้านี้อีกสองข้อจัดการด้วยตัวเองได้ไม่ยากเกินไปครับหน้าต่อมาดีกว่าครับเอาข้อเจ็ด เดี๋ยวทำสองข้อยากแล้วพอแล้ว จบ อี พี สามครับข้อเจ็ดข้อแปด ข้อเจ็ดครับเขาบอกว่ามีตึก A กับตึก B อยู่ห่างกันสามสิบสี่เมตร แล้วอุสาเนี่ยอยู่บนตึก A ซึ่งสูงน้อยกว่าตึก B ครับโอ้งั้นว่าสองตึกครับเอ่อ ฟึบนี่ตึก A ครับ ตึก B ต้องสูงกว่านะอ่างั้น B ก็ตรงนี้แล้วกัน B ครับ เจอุสาอยู่ตรงนี้ ฟึบเจอุสาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเขาบอกว่า ถ้ามองขึ้นไปสามสิบองศาจะเห็นยอดตึก B อ๋ออ่าตึก B สูงหน่อยแล้วกันครับมองขึ้นไปตึ๊ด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 แล้วด้วยมุมเงยนะครับด้วยมุมเงยมุมเงยบอกแล้วต้องทำกับระดับสายตาถ้าตรงนี้เป็นระดับสายตาครับ เส้นประเนี่ยคือแนวสายตาครับมุมเงยครับก็ต้องตรงนี้ เงยหน้าขึ้นจากระดับสายตา เนี่ยสามสิบองศาครับแต่ถ้ามองเป็นมุมก้มครับปึ๊บมุมก้ม สี่สิบห้าองศาจะเห็นฐานตึกมุมก้มก็ต้องทำกับไอ้เส้นเขียวนะทำกับระดับสายตา นี่ แล้วเส้นเขียวมันยาวเท่าไหร่เนี่ยมันก็ต้องยาวเท่ากับนี่สิความห่างของช่วงตึกนี่สามสี่ นะครับสามสี่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามสี่ด้วย นะครับตึกมันคงไม่ได้เบี้ยวเข้าหากันนะตึกมันตั้งตรงๆทั้งสองตึกนะครับโจทย์ถามความสูงตึกแสดงว่าต้องถามตรงนี้ครับเส้นสีเหลืองนี่ยาวเท่าไหร่ แต่เราบอกแล้วตรีโกณเนี่ย ในมสามหรืออัตราส่วนตรีโกณเนี่ยมันคิดในสามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นนะครับในมต้นเนี่ยเพราะนั้นเราต้องคิดทีละสามเหลี่ยมมุมฉากก็ต้องแบ่งเป็นสองรูปครับคือรูปนี้ทีหนึ่ง นี่ รูปเขียวนี่ทีหนึ่งครับแล้วก็รูปชมพูอีกทีหนึ่งครับ ต้องแบ่งเป็นคิดสองรูป เอารูปเขียวก่อน ฟึบรูปเขียวครับรูปเขียวหน้าตาเป็นงี้นะไอ้ที่สามสิบองศาเนี่ย ใช้สีเขียวแล้วกันครับ ฟึบ สามสิบ องศา แล้วตรงนี้ สามสี่ แล้วเราอยากหาตรงนี้ x ครับเนี่ยให้ตรงนี้เป็น x อ๋องั้นข้างล่างเป็น y แล้วกันนี่ข้างล่างเป็น y เราอยากหา x บวก y นะ มาเอาไอ้รูปเขียวก่อนครับ ดูมุม สามสิบ เป็นหลักครับ ใช้ค่าอะไรเนี่ยโอ้ยข้ามชิดอีกแล้ว x เป็นข้าม สามสี่ เป็นชิดครับ งั้นก็แทนนะครับ แทน สามสิบ องศาเท่ากับข้ามส่วนชิด แล้วแทน สามสิบ องศาเท่าไหร่ครับ เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสาม หนึ่งส่วนรูทสามเท่ากับข้ามส่วนชิด อยากได้ x x อยู่ข้างบนดีอยู่แล้วครับ งั้นย้าย สามสี่ มาคูณดีกว่า ครูขอเขียนนี้ดีกว่าครับ เอา x ไว้ซ้ายดีกว่า เพราะนั้นครับ เดี๋ยวนะ x จึงเท่ากับครับ สามสี่ ขึ้นมาคูณครับ ก็ สามสี่ ส่วนรูทสาม โอ้โห ต้องทำให้รูทหายนะเนี่ย แต่ก่อนทำให้รูทหาย แวะไปดูตรงนี้นิดนึง รูทสามประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วเลข หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ย หรือเลขสิบ มองเป็น สิบเจ็ด ก่อนก็ได้ครับ กับเลข สามสี่ มันน่าจะหารกันลงนะครับ หารกันลงด้วย มันเป็น สอง เท่านะ เพราะนั้นแทนค่าก่อนเลยดีกว่าครับ สามสี่ หาร หนึ่งจุดเจ็ด ครับ เลื่อนจุดหารกันเองนะ บังเอิญได้ ยี่สิบ โอ้โห งั้นสบายแล้วครับ นะครับ x เท่ากับ ยี่สิบ ส่วน y ครับ y ชึบ โอ้โห y นี่ยิ่งง่าย จำได้ไหมว่าที่บอกไปครับ ที่บอกไปว่าถ้าเจอสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุมหนึ่ง สี่สิบห้า ครับ อีกมุมจะ สี่สิบห้า ด้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว งั้น y นี่แทบไม่ต้องคำนวณเลยครับ ถ้าตรงนี้ สามสิบสี่ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าตรงเนี้ย สามสิบสี่ y ก็ต้องเท่าไหร่ด้วย สามสิบสี่ ด้วยนะครับ โอ้โห งั้นสบายครับ นี่ y สามสิบสี่ x ยี่สิบ ครับ ก็ตอบครับ ฟืบ เพราะฉะนั้น ตึกสูงเท่าไหร่เนี่ย ตึกสูงครับ ก็ต้องเอาสองค่านี้บวกกันนะ ยี่สิบ กับ สามสิบสี่ เป็น ห้าสิบสี่ เมตร ปึ๊บ นะครับ ข้อสุดท้ายครับ มา ข้อสุดท้ายข้อแปด ชายสองคนยืนอยู่ในทิศเดียวกันของหลังตึกครับ ซึ่งสูง ยี่สิบเจ็ด เมตร เฮ้ย คำว่าทิศเดียวกันเนี่ย ของตึกหลังหนึ่ง ไม่ใช่ของหลังตึกโทษ คำว่าทิศเดียวกันเนี่ย เริ่มเบลอละ เอ่อ หมายถึงถ้าอยู่หน้าตึกก็อยู่หน้าตึกเหมือนกัน อยู่หลังตึกก็อยู่หลังตึกเหมือนกันนะครับ คำคมต่อไปครับ ข้อสอบอะ midterm แต่ส่วนเราอะ miss you ต่อเลยดีกว่าครับผมยาวอาจทิ่มตาแต่ถ้ารักคุณขึ้นมาเนี่ยมันทิ่มใจ อ่ะเรียนต่อครับ พวกจดจดนะครับพวกจดคำคมจดพวกจดตรีโกณหนังสือเรียนจดนะครับ มา ชายสองคนครับชายสองคนยืนที่เดียวกันเมื่อกี้บอกแล้วครับ เอาไว้ด้านหน้าตึกแล้วกันอ่าให้ตึกอยู่ตรงนี้ นี่ตึกครับ แล้วก็มีผู้ชายสองคนครับ เอาตึกสูงยี่สิบเจ็ดเมตรก่อนนะครับตึกสูงยี่สิบเจ็ดเมตรผู้ชายสองคนครับแล้วสองคนนี้เนี่ยตอนเขายืนอยู่เขาวัดมุมเงย ที่เงยหน้ามองยอดตึกครับได้สี่ห้ากับหกสิบแสดงว่าไอ้สองคนอยู่คนละตำแหน่ง คนอยู่ใกล้มันจะแหงนหน้าหรือเงยหน้ามากๆคือเงยหกสิบนี่คนอยู่ใกล้ครับ อีกคนนึงอยู่ไกลเนี่ยก็จะแหงนแค่สี่สิบห้าองศา ฟึบนี่ นึกนะท่านถ้าหนูอยู่ใกล้หนูจะแหงนคอเยอะถึงจะเห็นยอดตึก ฟึบ เพราะนั้นอย่าอย่าว่าสลับนะว่าสี่ห้าอยู่ข้างในอะไรเงี้ยต้องนึกถึงหลักความเป็นจริงนะครับ ทีนี้โจทย์ถามว่าชายสองคนนี้อยู่ห่างกันเท่าไหร่ โจทย์ถามตรงนี้ครับตรงเหลืองๆนี่ นี่ไงคือจุดที่มันยืนห่างกัน นะครับ แดงๆนี่ชายสองคนนะจุดที่ยืนห่างกัน บอกแล้วว่า ตรีโกณคิดเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเพราะนั้นไอ้ตรงเหลืองๆเนี่ยคิดตรงๆไม่ได้ครับ นักเรียนต้องคิดอันนี้อันนึงครับเขียวๆนี่ครับโดยใช้สามเหลี่ยมอันเล็กครับ หาเขียวๆที่อยู่ข้างล่างขอตั้งชื่อว่า ว่า x แล้วกันอะ แล้วอีกสามเหลี่ยมหนึ่งครับให้เป็นสามเหลี่ยมอันใหญ่ที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนี่ครับ ฟึบเนี่ย งั้นข้างล่างให้ชื่อว่า y แล้วกัน แล้วถ้านักเรียนอยากหาไอ้ผลต่างครับเนี่ยตรงนี้ หรือว่ามันยืนห่างกันเท่าไหร่ก็แค่เอา y ตั้งแล้วลบด้วย x นะเพราะ y มันยาว แล้ว x มันสั้นนะครับมันก็จะได้ตรงสีเหลือง โอ้โหแล้วมองดีๆ y ไม่ต้องหานะเนี่ย เห็นไหม y มันเป็นส่วนหนึ่งของสามเหลี่ยมอะไรครับ สามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจัว คือดูด้วยตาเนี่ยอยากให้รู้เลยว่าอาจารย์หนูยังดูไม่ออกดูไม่ออกลองสเก็ตรูปอย่างนี้นะ ค่า y เนี่ย เนี่ยครับมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่วเพราะรู้ว่ามีมุมหนึ่งสี่ห้าองศาตรงนี้ต้องสี่ห้าองศาด้วย งั้นถ้าด้านขวายี่สิบเจ็ดตัว y ที่อยู่ด้านล่างก็ต้องยี่สิบเจ็ดด้วย เพราะนั้น y สบายยี่สิบเจ็ดนะครับไปหา x กันดีกว่า นะครับหา x สามเหลี่ยมสีเขียวนะครับสามเหลี่ยมสีเขียวถ้าดูไม่ออกแยกรูปออกมาอีกทีนึงครับฟึบฟึบนี่ตรงนี้ยี่สิบเจ็ด ตรงนี้ x แล้วตรงนี้ก็หกสิบ นะครับเพราะนั้นครับใช้อะไรเนี่ย ยี่สิบเจ็ดข้าม x ชิดข้ามชิดอีกแล้วจริงๆนะโจทย์ส่วนใหญ่จะข้ามชิดนะครับ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะ <laughs> มันก็ไม่แน่เสมอไป แค่ไอ้พวกอะไรเนี่ย พวกเงา พวกตึกสูง คนสูงเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นข้ามชิดนะ เพราะมันเป็นแนวนอนกับแนวตั้ง นะครับ อ่ะ ข้อนี้แทน หกสิบ ครับ ข้ามคือ ยี่สิบเจ็ด ชิดคือ x ครับ แล้วแทน หกสิบ เท่ากับเท่าไหร่ครับ แทน หกสิบ เท่ากับ รูทสาม ไม่รู้ไปดู อี พี สอง นะครับ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ส่วน x เพราะฉะนั้นครับ อยากได้ x ครับ ย้ายสลับกับรูทสามแล้วกันนะครับ มุกต่อมาครับ มุกเสี่ยวต่อมาครับ เอ่อ หน้าร้อนน่ะต้องยกให้เมืองไทย แต่น่ารักสดใสอ่ะต้องยกให้คุณ เฮ้ ต่อครับ เพราะฉะนั้น x เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ย้ายรูทสามลงมาหารครับ นี่ x เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ส่วนรูทสาม ข้อนี้เขา เขาให้ประมาณไหม ก็ถ้าไม่ให้ประมาณก็ ก็ใช้ค่านี้แต่ตอบให้อยู่ในรูปอย่างง่ายแล้วกันครับ โดยนักเรียนก็เอารูทสามคูณตลอด นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด รูทสาม ข้างล่าง รูทสามคูณรูทสามเป็นสามครับ อ้าว งั้นตัดได้ครับ ฟึบ สาม หนึ่ง สาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้น x เท่ากับเก้า รูทสาม x เท่ากับเก้า รูทสาม ครับ ทีนี้โจทย์ถามความห่างใช่ไหม x เท่ากับเก้า รูทสาม x เนี่ยเท่ากับเก้า รูทสาม ส่วน y นี่ y คือยี่สิบเจ็ด ครับ เพราะนั้นความแตกต่างหรือชายสองคนนี้ห่างครับ ฟึบ เพราะฉะนั้น เอาครูขอย่อครับ ใช้คำว่าอยู่ห่างกันแล้วกัน อยู่ห่างกันก็เอา ยี่สิบเจ็ด ครับ คือค่ายาวเนี่ยลบเก้า รูทสาม อุ้ยลบไม่ได้นี่ งั้นขอ แล้วมันเป็นรูปอย่างง่ายอยู่แล้วนะ งั้นขอตอบไว้แค่นี้แล้วกัน เมตรครับ อืม เพราะมันลบไม่ได้ นะครับ เอ่อ คำคมสุดท้ายครับ เธอเธอเราเป็นไข้อะ ไข้เธอไม่ดาด ขาดเธอไม่ได้นะครับ เหมือนที่ครูก็ขาดนักเรียนไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะครับ ซึ่งอยากให้ตั้งใจเรียนทุกคน และก็ขอให้สอบให้ได้ทุกคน อุตส่าห์มาทบทวนให้ นะครับ โอเค ส่วนคนไม่ตั้งใจเรียนก็ <laughs> ถ้าตกมาก็ซ่อมนะครับ ซ่อมไม่ผ่านก็ต่อมสามใหม่ นะ เพราะฉะนั้นพยายามให้ผ่าน นะครับ เราจะได้ จากกันด้วยดี เจอขึ้นมสี่ก็มาทักทายกันบ้างนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ ขอให้โชคดีในการสอบนะครับ จบ อี พี สาม